ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอ้ได้อยู่เนี่ย เออได้อยู่นะเนี่ย <coughs> ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอ้มาสิดังลั่นเลย มันน่าจะได้อยู่นะครับเนี่ยแต่ยังไม่ได้ออกอากาศหรอกแต่ว่ามันน่าจะได้เนี่ย ผมตอนนี้ผม ผมกำลังอัดรายการ โอ บี เอส อยู่นะครับเนี่ย มันถ้ามาอย่างนี้แสดงว่ามันได้นะเนี่ยนะ
ได้จากไหนเข้าเข้าไหน
ผมกำลังเซฟหน้าจอออกอากาศแบบที่เราออกอากาศกันเลยเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกอากาศเฉยๆผมบันทึกเอาไว้ใน
อืม
ในในคอมพิวเตอร์ผมนะ
อ๋อครับ
ถ้าอย่างนี้มันก็มันก็ได้แน่นะ
อืม
ผมลองให้ท่านให้ท่านปิยะเข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับ
แล้วลองเข้าลองเข้า เฟซบุ๊กได้ไหม
ได้สิถ้าท่านพร้อมผมก็จะเข้าได้เลยตอนนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านปิยะมาด้วย
เออท่านปิยะลงมาก่อนเนาะ
แต่ถ้าเรามากเกินไปก็ชาวบ้านเบื่อแน่วันนี้แรมโผล่มาทั้งวันแล้ว
เนาะ เราก็ไม่เป็นไรครับคนที่ยังไม่ดูก็เยอะอยู่
<laughs>
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับเราลบได้เราทดลองเราก็ลบได้ถ้ามันไม่ work นะ แต่ตอนนี้มันน่าจะได้นะครับเนี่ยดูท่าทางเนี่ย เพราะว่ามันมันแชร์หน้าจอไปที่
เออ
Facebook ได้เนี่ยผม ปกติมันไม่ขึ้นภาพไงไม่ขึ้นวิดีโอแต่ก่อน
อืม
เออมันน่าจะได้ครับเนี่ย น่าจะได้น่าจะได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปโพสต์ไว้ที่ไลน์กรุ๊ปว่าใครจะเข้ามาได้เนาะ ไลน์กรุ๊ปเราเอาไปที่ทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาก็เราไม่ได้เราก็ไม่ได้ออกอากาศแล้วครับเนี่ย เราไม่ได้ออกอากาศเราทำได้ เพราะว่าอาจารย์ดอยเลียงก็มาโพสต์มามาโพสต์อีกหลายครั้งแล้ว
นี่มาเรียก มาเรียกอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ท่านน่าจะ โหลดไอ้ซูมไปนะอาจารย์ อาจารย์ดอยเลียงเนี่ย ท่านเป็นเรียนที่อื่นมากเกินไปนะ
พอดีท่านอยู่รูปเดียวอะ
โอ้ยรูปเดียวท่านก็ทำได้แหม เรียนรู้ก็
ก็อยู่รูปรูปเดียวเหงามั่งสงสัยโทรหาคนนู้น
เหงาก็น่าจะโหลดซูมเอาไว้ถ้าเหงานะโหลดซูมมันก็ไม่ได้ยาก
มีเฟซบุ๊กมีไลน์อยู่แล้ว
ผม ก็ใช่ไงแต่ว่าแกจะมาเรียกเราบ่อยๆไง บางทีเราก็ต้องการเล่นซูมใช่ไหม เอามาได้แล้วใช่ไหม เออเดี๋ยวผมกำลังโยน เข้ามาอยู่ ผมกำลัง ผมก็เห็นมีมีท่านคนเดียวที่อยู่นะ
อ๋อก็มีมาแค่นี้เพราะว่าเข้ามาส่วนตัว
ไม่ไม่
มาจากลิงก์
ไม่ไม่ผม
ส่งมาส่วน
ผมไปที่นั่นด้วยผมไปที่ conference ด้วยแล้วตอนนี้
อ๋อเขาต้องลิงก์เข้ามาแล้วท่านจึงจะเห็นว่ามีคนเข้ามาขอแจมถ้าไม่เข้าไม่มา
ผมไป
ไม่มีหรอก
ก็ใช่ไงผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วเผื่อจะมีคนเข้ามา พอทิ้งลิงก์แล้วผมก็มาแอบดูทางนี้ว่าจะมีใครโผล่แต่ยังไม่โผล่นะ
เออเข้ามาเขาก็ต้องมาขออนุญาตอยู่ดี
ใช่ใช่ต้องมาขออนุญาตผมก็ต้องอนุญาต ตอนนี้มีคนอ่านไปแล้วสามแล้ว ผมว่าธรรมทูตเราไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะ มีบางองค์แค่นั้นที่ให้ความร่วมมือส่วนใหญ่ก็จะ มองไปมองมาทำตาปิบๆจี จริงๆท่านถนอมเนี่ยไม่น่านะเห็นท่าทางมันอยากจะเรียนรู้อยู่แต่เวลา เนี่ยท่านถนอมก็อยู่ตลอดเวลาเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็หมดปัญญา
อืม
จะให้เรา เอ่อไปประคบประหงมอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นกรุ๊ปอ่ะ มันจะต้องไปพร้อมๆกันนี่แหละ อาจจะบอกว่าผมไม่ private ก็ได้มั้ง ผมก็เลย private มันก็ได้อยู่แต่ก็ต้องทักผมมาแต่ไม่ได้ทักผมมาผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะ private ตอนไหน
อืม
ใช่ไหม
อืม
เออจะให้ผมไปประคบประหงมไป ไปปลุกไป หยอดน้ำมันก็ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เด็ก
เออ
จะไปป้อนมันเด็กก็ไม่ใช่แล้วเพราะเพราะว่าเราเรียนกันมาก็เรียนเป็นคณะทั้งหมดใช่ไหม
อืม
เออมันต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดจะทำนะถ้าเกิดจะ ใจมันต้องเปิดนิดนึงอะ ผมก็ยังเสียดายความรู้แกอยู่นะถ้าเกิดแกได้ก็คงจะเก่งมากอะท่านถนอมนะ ดูท่าทางแกแกคงจะเอาใจใส่ดี แต่ยังว่าแหละวัดเขาอาจจะ busy หรือเปล่าครับ
ก็ ก็มีกิจกรรมอยู่แหละ
เออใช่ก็มีกิจกรรมนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าช่วงวันเวลาไหน
ท่านปิยะก็ยังไม่เข้ามาท่านปิยะก็ busy เหมือนกัน
อุ้ย ท่านปิยะนี่เวลาเพลท่านหรือเปล่า ครับ
เออเออเพนเพน
ไม่ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
ใกล้เพลและยังอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนี่มัน
อืมอืม
ของ ที่นั่นอ่ะ ไม่ได้อะไรหรอกเข้ามาก็
ใช่ ใช่ใช่ ท่านธรรมวัฒน์ท่านธรรมรัตน์ก็หายเงียบ
รับ
เออ
อืม
ผมก็ทักบอกว่าให้มา เข้ากลุ่มหน่อยก็เงียบอ้าวก็แล้วแต่นะผมไม่ได้ไปตามง้อด้วย
อืม
เป็นเด็กเป็นเล็กมันต้องมาก่อนผู้ใหญ่ยุ้ย
อืม
<laughs> ใช่ใช่เป็นเด็กเป็นเล็กต้องรีบรีบเข้ามาไม่ใช่ว่าไปเข้าทีหลัง ทีหลังพระผู้ใหญ่ อ้าว
<laughs>
เออใช่ปล่อยเขาไปเถอะถ้าใครไม่อยากได้ผมก็ไม่ว่าไง
อืม
อืม เขาคงจะเก่งแล้วมั้งท่านธรรมรัตน์อะนะ
ก็รู้อยู่นะ
อ่าดูท่าทาง เออแต่มันตัดฉากไม่ได้แค่นั้นอ่ะ อ๋อแต่เวลา
ตัดจากไม่ได้นะ
ผมแต่เวลาผมไลฟ์สดผมคงจะตัดฉากได้อยู่หรอกเพราะว่ามันมันผ่าน โอ บี เอส ผมอะนะ ถ้าโดยตรงแบบนี้มันก็ตัดฉากไม่ได้
อืม
ผมก็จะเป็นสององค์อีกเหมือนเดิมมาแหละ องค์หนึ่งก็อยู่ข้างบนแบบที่ท่านเห็นนั่นแหละ แล้วเราจะมีองค์อีกของผมจะอยู่ข้างล่างเป็นเป็น โอ บี เอส อะนะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นสององค์อะเขาจะว่าเขาเรียกว่าภาพซ้อนกันจริงๆไม่ได้ซ้อน เพราะว่ามัน
ไม่ไม่มันไม่ไม่พอเข้ามามันก็มีหน้าขึ้นมาหลายหน้าเองมันจะ ทำหน้าของมันเอง
เออเออเออ
ทำช่องของมันเอง
เออใช่ใช่ อ่าฮะรู้สึกจะสาม
มัน ก็เป็นช่องเป็นเป็นหกเจ็ดแปดเก้าคนนะที่เราเห็นจากที่ต่าง
อืม รอท่านปิยะคนเดียวถ้าท่านปิยะมาโอเคแล้ว
ๆไม่ได้ท่านปิยะช่วงนี้มันช่วงเพลพอดีนะ
เออช่วงเพลนะ
ไม่ใช่
น่าจะมี
ของอาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์ด็อกเตอร์นั้นเวลาไหนก็ได้พออยู่รูปเดียว
อืม เออเดี๋ยวเราคุยกันเป็นนิดนึงเดี๋ยวก็มาเองอะนะ
อืม
เราคุยกันไปโอ้ชื่อของท่านนี่ชื่อย่อเลยนะ ที เอส เลยนะ ชื่อของผม
มันท
ชื่อของผมทีวี
ใช่มันทำย่อให้นะ
เออก็ทางผมทีวีเลยนะเนี่ย
อ๋อก็นั่นแหละทองสมุทรวรสารใช่ไหม
ครับ
ของผมธรรมวัฒน์
เออก็
สิสิริแสงสว่างก็ ทีเอส
อ่าฮะ อย่างนี้ดีครับดีกว่าเราไปโพสต์ใครโพสต์มันอ่านใครอ่านมันผมว่ามันต่างคนต่างอยู่มันไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก ได้คุย เออมัน อย่างนี้เรายังพอคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้แลกธรรมมงธรรมะ แนวคิดกันได้เนาะ ในช่วงที่ท่านธรรมวัฒน์ไม่มีเนี่ยท่านถือว่าไปส่องใช่ไหมมันก็เลยไม่ไม่ขึ้นภาพใช่ไหม
ผมสามารถสลับหน้าได้
สลับหน้ากัน
สลับไปดูสลับ
ฮะ
จุดจุดสองจุด มันมีไข่ปลาอยู่สองไข่ปลาถ้าเราสไลด์มันก็สไลด์ไปอีกได้อีกจุด
อ๋อ อ๋อแล้วเออโอเคโอเคเล่นไปเรื่อย
อยู่ข้างใต้อ่ะ มีไข่ปลาอยู่สองอัน
อ่าเล่นเทคนิค อยู่ตรงไหน
ไข่ปลาอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อผมผม
ไข่ปลาจุดขาวๆอ่ะเราก็สไลด์ได้
ผมก็ โอ้ยผมก็มีไข่ปลาผมแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นั่นก็สไลด์ได้
เออสไลด์ได้อยู่บนหน้า
มันสองหน้าไม่รู้มันไปทำ
อยู่หน้าผม อ๋อข้อท่าข้อท่าแล้ว stop my
อะไรไม่รู้
rename ได้ เห็นไหมที่ผมของผมมันจะมีไข่ปลามันจะมีคำว่ามุดอยู่
อืม
ใช่ไหม
กับ
หมายถึงที่หน้าหน้าหน้าวิดีโอผมใช่ไหมครับหน้าวิดีโอของคุณ
ใช่ หน้าวิดีโอ
เออมันจะมีคำว่าอะไรบ้างเอามันจะมีคำว่า mute my video แล้วก็ stop video pin pin video แปลว่าอะไร Pin วิดี
นะ
pin วิดีโอก็มีนะ มี rename มี add file picture อ๋อ มันสามารถ add file add, add profile picture ได้
อืม
เออเขาท่าเขาท่าอยู่ ต้องเล่น
สตรีนเว็บไซต์ bookmark มีลูกเล่นอยู่เยอะไอ้พวกไอ้ ซูมนี่มันส่ง message มาบอกว่าเข้าไปตามลิงก์นี้นะมีสอนมีสอนอะไรมันส่งมาด้วยนะ
เอาเหรอ อยู่ตรงไหน
อืมแปลกไม่มันส่งมาที่ อ่าเพราะว่าเราลงอีเมลไว้มันส่ง message มาส่งอ่า
เอาเหรอผมผมไม่เห็นมันส่ง
อีเมลมาบอกว่า กดไปตามลิงก์นี้นะสอนมันพยายามที่จะให้คนเรียนรู้ซูมอ่ะใช้ซูมกับมัน
เหรอ เออ ผมไม่
มันก็
ผมไม่เห็นนะ
มันสอนด้วยนะมันส่งมาทางอีเมล
อืม
ให้เราเข้าไปเรียนได้
แต่ทำไมการ์ตูนมันมีแค่ยกมือยกมือตบมืออย่างเดียวก็พอแล้ว มันไม่มี
อ๋อไอไอตัวนั้นเป็นตัว
ยกนิ้วให้เจ้าเหรอ
เอ่อ อ๋อเป็นมีมีมีตัวที่บอกบอกว่ายกมือ <laughs> มีอยู่แค่นั้นตบมือกับนั่นแหละนะ
อ๋อครับครับ เดี๋ยวผมจะลอง
มีแชท
ผมจะลอง stop ก่อน stop วิดีโอที่ผมอัดไว้เถอะ
มีแชทด้วย